แม่คะวันนี้ก็คือไม่บรรยากาศที่เราเคยเห็นว่าจะไปส่งกันเต็มสนามบินแต่ไม่มีค่ะแต่น้องเดินทางวันนี้อแมนด้า
ก็ก็ดีค่ะ น้องก็น้องเป็นนักสู้นะฮะอแมนด้านี่เป็นนางงามนักสู้นะ เห็นตั้งแต่ประกวดมิสไทยแลนด์เวิลด์เนาะ ตกรอบเข้ารอบไปแล้วก็ตกก็อ่ะมาใหม่ไปมิสแกรนด์ภูเก็ต
ค่ะ
ก็เข้าก็จะได้จะได้ก็ตกอีกก็ไปใหม่ แล้วก็ไปได้ต่างนางงามต่างประเทศที่เขมรเนาะแต่ในยุคที่ไม่มีโควิดนะคะ แล้วก็กลับมาใหม่มิสยูนิเวิร์ส เราต้องยอมรับว่าเดี๋ยวนี้นางงามเนี่ยนักสู้เยอะนะฮะอแมนด้าก็เป็นตัวอย่างหนึ่งผู้หญิงที่มีความใจสู้
ค่ะ
มีใจสู้ รู้ว่าตัวเองผิดพลาดอะไรบกพร่องอะไรกลับมาใหม่ปีหนึ่งไปแก้ไข แล้วก็กลับมาสู้ใหม่ แล้วก็ดูว่าตัวเองเหมาะกับเวทีไหน แล้วก็กลับมาแล้วก็ต่อสู้ น้องเป็นคนที่ไม่หูเบานะคะ เวลามีใครมาเมาส์มาด่าน้องในโลกโซเชียลเนี่ยส่วนใหญ่น้องไม่ค่อยฟัง น้องจะบอกปล่อยผ่าน แล้วก็ต้องทำอย่างนี้ค่ะคนเป็นนางงามณปัจจุบันในยุคนี้นะคะถ้าไปตามโซเชียลมากเกินไปไปตาม เอฟ ซี มากเกินไปปวดหัวค่ะต้องทำเหมือนอแมนด้าคือปล่อยผ่าน แล้วก็นึกว่าวันนี้เนี่ยภารกิจเรามีอะไรบ้างและจะต้องทำให้สำเร็จได้มากน้อยขนาดไหน พี่ถือว่าเป็นเด็กนางงามที่มีความเป็นนักสู้สูงมากสำหรับอแมนด้าค่ะ
ถือว่าเป็นภาระอันสำคัญของน้องไหมคะแม่เพราะว่าปกติแล้วทุกปีจะคึกคักแต่ปีนี้น้องก็จะแบบมีแรงกดดันไหมว่าเงียบไปเผาอะไรเงี้ย
มันกดดันมันกดดันอยู่แล้วมันกดดันตั้งแต่ปีน้องฟ้าใสแล้วฟ้าใสเก่งนะคะเด็กคนนี้เก่งมากแต่เขาไปโดนคำถามยาก ไปโดนคำถามยากถ้าฟ้าใสไม่โดนคำถามยากเนี่ยโอกาสมงก็มีสูง นะคะแต่ว่าน้องไปเจอคำถามยากอแมนด้าก็กดดันเพราะว่าเราได้เราเราเข้าลึกมาตลอดเนาะ ในตลอดที่พี่เต๋าดูนางงามมาเกือบ สามสิบสี่สิบ ปีเนี่ยเราเข้าลึกมากเลยนะหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าทำสถิติติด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 กันทุกปีเนี่ยถือว่าดี
ค่ะ
พี่ว่าปีนี้สำหรับตัวพี่นะพี่ว่ามีสิทธิ์ มีสิทธิ์
มีสิทธิ์หนึ่งในสามหรือว่าที่หนึ่งเลย
มง
มงเลยเหรอแม่
พี่เคยเห็นอแมนด้าตอบตอบตอบภาษาอังกฤษนะเพราะว่าพี่เป็นกรรมการรอบรอบคัดเลือกเนาะ
ค่ะ
Miss Universe ตอนที่พี่ปุ้ยกับพี่ณทำเขาใช้พี่เต๋าไปเป็นกรรมการ รอบคัดเลือกกับรอบชุดว่ายน้ำ เด็กคนนี้เก่งค่ะ เด็กคนนี้เก่ง
คู่แข่งเยอะไหมคะพี่เต๋า
แล้วก็ คู่แข่งปีนี้มากันน้อยค่ะไม่ได้เยอะมากเพราะว่ามันติดในสถานการณ์โควิดด้วยนะฮะ แล้วก็คู่แข่งที่น่ากลัวก็ อาจจะไม่น่ากลัวอย่างที่คิดก็ได้เพราะว่าอแมนด้าเป็นคนมันนางงามถ้ามันผ่านอะไรมาเยอะอ่ะมันเจอเวทีมาเยอะมันจะไม่ตื่นเวที
ค่ะพี่เต๋าคิดว่าน้องจะต้องเตรียมตัวทางด้านไหนมากที่สุดคะสำหรับที่พี่เต๋าเห็น
โอ้ยเขาเตรียมมาทุกด้านแล้วเขาเตรียมมาทุกด้านพี่ปุ้ยพี่ปุ้ยเตรียมมาให้ทุกด้านเลย ทุกด้านรำไทย การตอบคำถามการเดินการ present การเข้าห้องเย็นเขาเตรียมมาหมดแล้วเตรียมมานานมากแล้วเพราะว่าเขารอมาเพราะมิสยูนิเวิร์สมันเลื่อนถูกต้องไหมล่ะ มันเลื่อนมาตลอดแล้วก็มันก็เป็นเวลาที่อแมนด้าต้องไปทำการบ้านแล้วก็เตรียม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  พี่ว่ามีสิทธิ์ครับปีนี้มีสิทธิ์เพราะว่า มงสามโดยส่วนตัวพี่นะได้ไม่ได้พี่ไม่ซีนะคะแต่สำหรับพี่พี่ว่า มีสิทธิ์ที่จะได้มงสาม
แล้วพี่เต๋าเห็นแล้วบนเวทีแล้ววันนั้นจากวันนั้นถึงวันนี้พี่เต๋าคิดว่าเขาเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมคะ
เยอะ ตอนที่เขามามิสไทยแลนด์เวิลด์เนี่ย
อ่าฮะ
ก็ ก็เหมือนดาราทั่วไป
ค่ะ
ยังไม่มีหน้าอก พอมามิสแกรนด์สวยมากเลยนะเริ่มมามิสแกรนด์นี่สวยแล้วนะสวยมากเลยโดยเฉพาะเป็นน้องอแมนด้านี่เป็นตัวแทนภูเก็ตเป็นคนใต้นะคนภูเก็ตคุณแม่คนคนใต้ สวยมาแล้วแล้วก็ไปมายูนิเวิร์สมายูนิเวิร์สเนี่ยเราก็คงจะเห็นอแมนด้ามาตลอดเข้ามาพร้อมความพร้อมแล้วล่ะ เพราะว่าเคยคุยกับพี่หนุ่มประเสริฐเจิมจุติธรรมเราถามว่าเอ๊ะแล้วใครจะได้ปีนี้ทุกคนก็บอกว่าถ้ากลมกล่อมที่สุดต้องอแมนด้า หนึ่งภาษาได้รูปร่างได้ประสบการณ์มีแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องส่งผู้หญิงที่แข็งแกร่งเข้มแข็งและมีประสบการณ์ไปต่อสู้เพราะว่าถ้าเกิดเราส่งแบบว่าเด็กเพิ่งจบไปอะไรอย่างเงี้ยพี่บอกเลยว่ายากเพราะว่าเวที Miss Universe เราต้องอย่าลืมนะว่าเสือสิงห์กระทิงแรดกระสู้กูปลีก็มาเยอะ คู่แข่งในเอเชียเราก็แน่นเนาะ เวียดนามอินโดฟิลิปปินส์นะฮะ แล้วก็ไทยแต่ดูทุกโพลแล้วเนี่ยอแมนด้าไม่เคยหลุด top three เลยเนาะ ส่วนใหญ่นะฮะสิบโพลเนี่ยจะมีอแมนด้ายืนอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด โพลแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย มีสมาธิ ตั้งมั่นให้ได้แล้วก็เอามงกุฎ เอามาให้ได้
แล้วพี่เต๋าคิดว่าจะมีดราม่าเหมือนเหมือนปีที่ผ่านมาไหมคะกลับมาไทยแล้วมีเรื่องปัญหาชิงมงกันอีกอะไรนู่นนี่นั่น
ไม่นะอแมนด้าอแมนด้าแตกต่างจากน้องฟ้าใส ฟ้าใสพี่ปุ้ยเขาจัดปีแรกมันก็ยังมีอะไรที่มันกำลังมันยังอะไร
พลาด
ยังมันยังมันยังมันยังมีอะไรที่สัญญาอะไรหลายๆอย่างมันก็ยังมีผิดพลาดไป
ค่ะ
แต่อแมนด้าเนี่ยเขาเป็นเด็กที่เป็นไม่พูดเยอะ คือเขารู้ว่าหน้าที่เขาคืออะไร
ค่ะ
เขารู้ว่าเขาต้องไปเอามงสามมาให้ได้แล้วก็เราก็เห็นอยู่แล้วว่า มันจะถึงแล้วมันจะเอื้อมได้แล้วมันจะเอื้อมถึงแล้วตั้งแต่ปี ปีปีนิ้งเนาะปีนิ้งไม่ใช่ปีนิ้งสิปีน้ำตาล น้ำตาล ได้ได้พูดได้ speech แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยภาษาเราได้ไม่กลัว รูปร่างหน้าตาเราสวย ตัวเล็กไปไม่มีผลเพราะ Miss ยู เอส เอ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เองนะ ฟิลิปปินส์ที่มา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 ส่งมาก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเท่าเราเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีผลละตอนนี้อยู่ที่ตรงนี้ ต้องกลั่นกรองต้องคิดแต่พี่เชื่อว่าอแมนด้าเป็นเด็กฉลาดทำได้แน่นอน
ค่ะ โอเค
ติดตามรายการเต๋าตอบได้นะคุณผู้ชมนะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะทางช่องนี้เลยนะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะ Subscribe และกดกระดิ่งด้วยเช่นเดียวกันครับ